เตรียมความพร้อมก่อนออกกำลังกาย ร่างกายไม่บาดเจ็บ ปัจจุบันการออกกำลังกายเป็นค่านิยมที่ดีของคนยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยทำงาน หรือแม้แต่วัยผู้ใหญ่ ก็เริ่มหันมาดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น และจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้สถานที่ออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสเซ็นเตอร์ หรือยิมกีฬากลางแจ้งต่างๆ จะมีมากยิ่งขึ้น เยอะกว่าเมื่อก่อนมาก เราต่างรู้ดีกันว่าการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เป็นผลที่ดีต่อสุขภาพ แต่หากเราออกกำลังกายโดยไม่มีการเตรียมความพร้อมที่ดี หรือออกกำลังกายผิดวิธี จากผลดีต่อสุขภาพ อาจกลายเป็นทำให้เราได้รับบาดเจ็บ และเสียสุขภาพจากการออกกำลังกายแทน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีในการออกกำลังกาย เราควรเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. เตรียมความพร้อมจากตัวเราเองก่อนอันดับแรก โดยควรพักผ่อนอย่างเพียงพอ และร่างกายเราพร้อมในการบริหารหรือเปล่า หากในวันที่เราออกกำลังกาย รู้สึกว่าเราพักผ่อนมาไม่เพียงพอ มีอาการอ่อนเพลีย จะไม่สบาย หรือเป็นไข้ต่างๆ ไม่ควรฝืนในการออกกำลังกายในทุกกิจกรรม ให้ร่างกายเราฟื้นตัวหายดีก่อน ค่อยไปออกกำลังกายจะดีที่สุดค่ะ 2. เตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์ที่ดี เช่น การแต่งกายอย่างเหมาะสม ชุดกีฬาที่เราสวมใส่ต้องสบาย คล่องแคล่ว คล่องตัว และเหมาะสมกับกิจกรรมที่เราจะเล่น การเลือกรองเท้าให้เหมาะสมกับชนิดกีฬา หากเราเป็นคนที่เจ็บข้อมือง่าย ก็ควรมีผ้าพันข้อมือ หรือแม้แต่ถุงมือที่ยาวลงมาพันข้อมือได้ เพื่อเซฟข้อมือของเราในขณะออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้น 3. อาหารก่อนออกกำลังกายสำคัญมาก หลายๆคนคงคิดว่าการที่เราออกกำลังกาย ไม่จำเป็นต้องทานอาหาร เพื่อจะได้ใช้พลังงานออกไปในการออกกำลังกายให้มากที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดอาจส่งผลเสียตามมา เช่น ในหลายๆคนอดอาหารก่อนมา แล้วมาหักโหมออกกำลังกาย จนทำให้มีอาการหมดแรง ปวดหัว หน้ามืด จะเป็นลม ซึ่งจะส่งผลเสียต่อร่างกายเราตามมาได้ 4. ควรวอร์มร่างกายให้พร้อมก่อนและหลังการออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายอุณหภูมิอุ่นขึ้น เส้นใยกล้ามเนื้อต่างๆ ยืดตัวคลายตัวได้ดี เพื่อป้องกันการบาดเจ็บส่วนต่างๆ ด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้ทั่วร่างกายเรา ให้อ่อนตัวอย่างน้อย 3-5 นาที จะช่วยลดโอกาสบาดเจ็บได้ เนื่องจากจะต้องเร่งการทำงานของหัวใจอย่างเฉียบพลัน การอบอุ่นกล้ามเนื้อและการยืดเส้นยืดสาย เตรียมความพร้อมให้ร่างกาย พร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆ หลังออกกำลังกายเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมคูลดาวน์หรือการวอร์มปิดท้าย เพื่อให้ร่างกายค่อยๆ ปรับอุณหภูมิกลับมาเป็นปกติ ซึ่งในวันนี้เราจะมาแนะนำ 5 ท่าวอร์มอัพอบอุ่นร่างกาย ก่อนและหลังการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ โดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันค่ะ ท่าที่ 1 บริหารคอ โดยก้มให้คางจรดหน้าอก หงายศีรษะไปข้างหลัง หมุนศีรษะไปด้านซ้าย ค้าง 20 วินาที สลับไปข้างขวา แล้วเอียงศีรษะไปทางซ้ายและขวา ให้รู้สึกตึง จากนั้นทำทั้งหมดต่อเนื่องกันเป็นวงกลมช้าๆ ท่าที่ 2 บริหารแขน ไหล่ โดยการเหวี่ยงแขนไปข้างหน้าช้าๆ ชูขึ้นเหนือศีรษะ แล้วหมุนไปข้างหลังให้เป็นวงกลม ท่าที่ 3 บริหารไหล่ หลัง เอว ให้ยืนเท้าห่างระดับไหล่ กางแขนแล้วหมุนตัวไปทางซ้าย จนรู้สึกตึง ตามองปลายนิ้วซ้าย ค้าง 20 วินาที ทำสลับซ้ายขวา ท่าที่ 4 บริหาร หลัง เอว สะโพก ให้ยืนเท้าห่างระดับไหล่ มือเท้าสะเอว เอียงตัวทางซ้ายจนรู้สึกตึง ค้าง 20 วินาที สลับท่าทางขวา ท่าที่ 5 บริหาร หลัง สะโพก ต้นขาด้านหน้า แยกเท้าห่างกันให้มากที่สุด ย่อเข่าซ้ายพร้อมเอี้ยวตัว เอาข้อศอกซ้ายวางบนเข่าซ้าย ให้ขาขวาตึง แล้วย่อเข่าซ้ายลงจนรู้สึกตึง ค้าง 20 วินาที สลับทาง
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต อำเภอดอยเต่า